เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์โยกย้ายหลายๆคนนะคะ คิดจะย้ายบ้าน ย้ายบ้านย้ายงานนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ ช่วงนี้โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญิงสัญญาหรือเอกสารการเงิน ใครติดต่อซื้อขายเรื่องบ้านเรื่องที่ดินนะคะ มีโอกาสสำเร็จนะคะในช่วงนี้นะคะ ระวังปัญหาบุคคลที่สามการหึงหวงนะคะ แล้วก็ระวังถูกโกงด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือ เลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดงนะคะ สีแดง สีขาว นะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ สองหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ